สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนอ่านดาว ช่องคนอ่านดาวเป็นช่องการพยากรณ์โหราศาสตร์ ก่อนพยากรณ์รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ดวงรายวันประจำวันอังคารที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้น หก ค่ำ เดือน สิบเอ็ด ปีฉลู ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ การงาน ให้ระวังจะถูกใส่ความ ถูกโกงธุรกิจ ถูกหักหลัง การเงิน เงินทองรั่วไหล อย่าเล่นแชร์ลูกโซ่ ความรักระวัง แฟนนอกใจ หักหลัง คนรอบตัวนินทาให้แฟนฟัง สุขภาพ การผ่าตัด เจ็บปวดด้านหลัง คอ บ่าไหล่ โชคลาภ ไม่มี ควรหมั่นทำบุญ อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร ท่านที่เกิดวันจันทร์ การงาน ต้องลงมือทำ อย่างตั้งจิตตั้งใจ และใช้ความรู้เฉพาะทาง ต้องทำให้โดนใจลูกค้า โดนใจเจ้านาย จึงจะสำเร็จ การเงินให้ระวังคนอื่นจะทำให้เดือดร้อนเรื่องเงิน อย่าให้ใครยืมเงิน ความรักระวังจะเจอคุณไสย ควรแก้กรรม สุขภาพระวังอุบัติเหตุ ของแหลมทิ่มแทงตรงหัวใจ หัวใจวาย เจ็บหัวใจ โชคลาภ ควรทำบุญถวายพระไตรจีวร ท่านที่เกิดวันอังคาร การงาน ค่อยๆเก็บประสบการณ์และบทเรียนไปเรื่อยๆ อย่าใจร้อนไม่ต้องรีบ การเงิน เก็บเล็กผสมน้อย ค่อยๆออม ถ้ามีหนี้ก็ค่อยๆผ่อน การเงินต้องโปร่งใส มีวินัย ความรัก คนโสด ถ้าคุยกับใคร ควรคุยแบบไม่รีบร้อน ค่อยๆเรียนรู้นิสัยใจคอ คนมีคู่แล้ว ค่อยๆเติมเต็ม เติมใจให้กัน สุขภาพหมั่นออกกำลังกาย อย่างสม่ำเสมอ ค่อยๆแข็งแรง โชคลาภไม่เน้นเสี่ยงโชค ท่านที่เกิดวันพุธ การงาน ท่านอาจเบื่องาน เซ็ง จำเจ จำใจทำงานไปวันๆ ทนทำไปดีกว่า ไม่มีอะไรทำนะคะ การเงิน ไม่พอใจรายได้ที่มี แต่ไม่ได้ดิ้นรนหามากขึ้น ไม่กล้าลงทุน ไม่กล้าใช้จ่าย ความรักเย็นชา เพิกเฉย ไร้อารมณ์ มีคู่แต่ก็ยังเหงา เหมือนอยู่คนเดียว สุขภาพ โรคซึมเศร้า จิตใจอ่อนล้า เครียดสะสมมานาน โชคลาภ ช่วงนี้ไม่มีโชคลาภ ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี การงาน ท่านที่ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศดี งานที่ท่านทำ รับผิดชอบเกินตัว แบกรับภาระส่วนใหญ่ ให้ระวังเรื่องเซ็นเอกสาร การเงินอย่าค้ำประกันใคร มีหนี้บัตรเครดิต ภาระมากเกินกว่า รายได้รายรับ ความรัก ไม่มีเวลาให้ครอบครัว รับผิดชอบ ของคนรักหรือคู่ชีวิต สุขภาพ โรคหัวใจ ปวดหัว คอ บ่าไหล่ เครียดสะสม โชคลาภ ควรงดเสี่ยงโชคไปก่อนนะคะ หมั่นสวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิ อุทิศ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดารักษาตัว เจ้ากรรมนายเวร อันนี้คือบารมีสิบทัศนะคะ ท่านที่เกิดวันศุกร์ การงาน การงานโดดเด่นเหนือกว่าผู้อื่น มีความเป็นผู้นำกว่าคนอื่น มีความสำเร็จมากกว่าคนอื่น การเงินไม่ลำบาก มีเหลือเผื่อแผ่ มีเหลือทำบุญ ใช้เงินกับการทำบุญ ทำกุศล ความรักเป็นรักต่างวัย คนเข้ามาชอบท่าน อาจจะด้อยกว่าท่าน ท่านมองคนที่สูงกว่าเหนือกว่า ศักยภาพไม่เท่ากัน สุขภาพ ควรหมั่นออกกำลังกายบ้างนะคะ โชคลาภ มีโชคลาภบ้าง มาจากการทำบุญ ท่านที่เกิดวันเสาร์ การงาน ท่านทำงานมากกว่าหนึ่งอย่าง เพราะท่านมีพรสวรรค์ในการทำงาน ทำงาน ทำงานที่ขัดกับบุคลิกภาพ ภาพลักษณ์ การเงิน มีเงินเข้ามากกว่าหนึ่งทาง ไม่ลำบาก มีใช้ไม่ขัดสน แต่ก็ไม่ได้ร่ำรวยนัก ความรัก คนโสด ไม่ได้คบใคร คนที่มีคู่แล้ว มีความแตกต่างกัน แต่ไปด้วยกันได้ดี รักกันดี สุขภาพให้ระวังข้อมือ อย่านอนดึก อย่าหักโหมมากเกินไป ในการใช้ร่างกายมากเกินไป โชคลาภมีเล็กๆน้อยๆค่ะ